อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสุดยอดครับ แสดง MV เพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ของพระเอกวัฒน์ศิวดล แล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ได้กล่าวกับ FC ว่า พ่อๆแม่ๆจ๋า อยากให้เพลงของอ้ายวัฒน์ศิวดลติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 วัน คันเพลงของอ้ายวัฒน์ศิวดลติดหนึ่งมาแรงจะยิ้มทั้งวันเลยว่าซั่นอีหล่าว่า พอแต่เว้าเสร็จเท่านั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย เกิดหยังขึ้นฮู้บ่ครับ เมื่อ 3 ทุ่มกว่าๆที่ผ่านมา เพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ของพระเอกวัฒน์ศิวดล ก็ติดหนึ่งในมาแรงจริงๆ หลังจากที่อีหล่าเว้าบ่กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนั้นตอนที่อีหล่าเว้าตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ 4 มาแรงอยู่นะครับ สุดยอดครับผม วาจาศักดิ์สิทธิ์ FC พ่อแม่ FC สุดยอดแฮง ขอแต่อีหล่าเว้า ขออีหล่าเว้าหยังขึ้นมาพ่อแม่ FC จัดให้เลย สุดยอดมากนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ถ้าแม่นวันที่ 26 ธันวาคม ที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันปล่อยเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ออกมา พ่อชลคิดว่านะครับนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หนึ่งมาแรงต้องเป็นเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแน่นอน สองมาแรง เป็นเพลงใดก็ได้ระหว่างเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ของอ้ายแมนมณีวรรณ หรือเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ ของพระเอกวัฒน์ศิวดล สองเพลงนี้ครับ เพลงใดสิเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ก็ได้ บ่ว่ากัน แล้วก็จะเป็นสถิติเลยนะ ที่ช่องหรือว่าค่ายเพลงค่ายเดียว มีเพลงติด 1 2 3 มาแรงในเวลาเดียวกัน เป็นค่ายเพลงค่ายเดียวกัน โอ้โห พี่น้อง มันแบบว่าความภูมิใจนะ กำลังใจมันพองโต จักสิสรรหาคำใดมาบอกมาเปรียบเทียบได้กับความสำเร็จนี้นะครับ ที่พ่อแม่ FC ซอยกันสนับสนุน ทีมงานทั้งหน้าเวที ทั้งหน้า ทั้งทำงานหน้า เบื้องหน้าเบื้องหลัง ทุกคนสุดยอด ศิลปินก็สุดยอด เพลงของพระเอกวัฒน์ศิวดล เพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ จะไม่ขึ้นถึง 1 มาแรงในประเทศไทยได้ ถ้าขาดกำลังใจ ขาดแรงสนับสนุนจากพ่อแม่ FC ทุกท่าน ที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบอกว่า อยากให้ติด 1 มาแรงภายใน 1 วัน พ่อแม่ FC ก็จัดให้ทันที ไม่มีทำให้ผิดหวังเลย สุดยอดมากครับพ่อแม่ FC ทุกท่าน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็ต้องให้เครดิตศิลปินที่เพิ่นมาร่วมแสดง MV เพลงนี่ก็คือ ต้าวหยอง ชินจังนะครับ จากระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็โตเกียวมิวสิกนะครับ นอกนั้นก็คืออีกคนหนึ่งก็คือพระเอกณัฐ สุรศักดิ์ ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ MV เพลงนี้นำนะครับ สุดยอดมากพี่น้อง พ่อชลบ่มีคำใดสิมาเปรียบเทียบมาสรรหาได้ มาอันนี้ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง MV เพลงดนตรี ทุกอย่าง FC ทุกคนสุดยอด โอ้โห พละกำลังล้นหลามมากเลย กำลังใจล้นหลาม กำลังใจเต็มเปี่ยม อีหล่าน้อยวาจาศักดิ์สิทธิ์ เว้าปั๊บ พ่อแม่ FC จัดให้ทันที ไม่ให้ผิดหวังเลยนะครับ คลิปนี้พ่อชลลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ